นะครับ จากตะกี้นอนอ่ะ นะจะได้ดู ดู อาการไปด้วยกันเลยครับผม อ่า ดูอาการไปพร้อมกันเลยครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวส่งให้หมอดูด้วยแล้วเราก็ดูด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องให้คุณหมอดูครับ ก็มันอาจจะส่ง มันอาจจะส่งเป็นวิดีโอยาวไม่ได้ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะได้ลงคลิปเสร็จแล้วก็ก๊อปคลิปเนี่ยส่งให้คุณหมอดูอาการนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราถ่ายนานเนี่ยมันส่งไม่ได้ครับส่ง มันส่งให้ดูไม่ได้เลยเราก็ต้องต้องก๊อปคลิปไปครับ อืม <laughs> ดูอาการร่วมกันครับผมดูอาการร่วมกัน นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นะแต่ผมเฝ้า ครึ่งวันนี้ผมก็เฝ้าครึ่งวันหลังจากที่ทำ เล็บมาเสร็จนะครับ ผมก็เฝ้ามาตลอดอ๋อนี่ครับ นี่นี่นี่คือวันนี้ครับ วันนี้ วันนี้ทั้งวันนะครับเพราะว่าของกลางคืนเทไปแล้วครับ วันนี้ทั้งวันครับ นี่ขี้เขาดูดู ดูด้วยดูด้วยกันครับ เนี่ยครับทั้งวัน เนี่ยครับ แต่แต่ก็คือก็ยังออกนะครับ ยังมีออกบ้างก็ดีกว่าไม่ออกเลยนะครับ ดูอาการอย่างเดียวครับไม่ ไม่ได้ห่วงอะไรเลย อ้าว มาตรงนี้ยังไงอันนึงเนี่ย อุ้ย มาล่นตรงนี้ยังไงตรงอันเนี้ยพอเก็บไม่หมด <laughs> สองหน่อยครับ ขี้สังน้อย อืม อุ้ย อุ้ยเป็นยังไง ส่งเสียงบอกเขาดิเป็นยังไงครับลูก หนูหนูบอกกันครับหนูติลูกหนูเป็นยังไง มันเป็นยังไงลูกหนูเป็นยังไง โอเคนะไม่บวมนะลูกเออ เอาทีละอย่างลูกเอาทีละอย่างนะ ทีละอย่างเป็นไรบอกพ่อ นะ เออ <laughs> กอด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  กอดกอด มาหาอีกแล้วครับ ไม่เอา งาเดี๋ยวงาโดนพ่อโตไปแล้วมันติดแล้วมันไม่ดีลูกทำทำแบบเนี้ยไม่ดี รู้ป่ะ ทำแบบเนี้ยไม่ดีอุ้ย <laughs> ทำแบบเนี้ยไม่ดีลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเคยตัวแล้วก็ เดี๋ยวพ่อเจ็บอือ ไม่ดีไม่ดีเอาหูตีพ่อเลยเงี้ยสองทีเลยเงี้ย แต่จริงๆพ่อพูดจริงๆลูก พ่อพูดจริงๆ อืมเป็นยังไงโอ้ โอ้หนูปวดท้องโอ้ พ่อ พ่อ อย่างเงี้ยเหรอให้พ่อนวดท้องงี้ไง เอาอะไรทาเดียยามองไหมลูก ยามองไหม หรือน้ำมันมวย ฮะ อืม โอเค เอาอะไรทาดีลูกท้องโอ้ เอาอะไรทาดี เอาอะไรทาดีฮะ เอาอะไรทาดีบอกสิ บอกสิ เอาอะไรทาดีลูก หืม หืม อืมให้เป่าไง ให้พ่อเป่าไงเป่าเพียงน่ะเหรอ เป่าเพียงไง เป่าเพียงไงลูกให้พ่อเป่าเพียงไง เพียงเพียงเพียงหาย อย่างเงี้ยเหรอลูก อย่างงี้ใช่ไหม ใช่ไหมคนเก่ง ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก หืม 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 ไง ไง ลิ้นก็สวยนะลูกลิ้นยังสวยอยู่นะ หาย ลิ้นยังสวยอยู่นะ หืม หืม ลิ้นยังสวยอยู่นะยังโอเคอยู่นะ อ้อนนะครับอ้อนนะครับเกาะแกะเกาะแกะครับ คงจะบอกจะฟ้องอะไรแหละครับ เนาะ คงจะบอกจะฟ้องอะไรแหละแต่เขาพูดไม่ได้ครับ อืม อืมปวดท้องตรงนี้ไง ปวดท้องตรงนี้ไงลูก อืมหนูเดินเล่นก่อนละกันลูกหนูเดินไปเพื่อมันช่วยย่อยได้ลูก เออ นะครับเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับแล้วผมจะได้ก๊อปคลิปส่งให้หมอนะครับหลังจากนี้ นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ